กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram โลกโซเชียลนี่นะครับท่านที่เคารพมีการบันทึกไว้ละเอียด รัฐมนตรีณัฐพลทีพสุวรรณนางทยาทีพสุวรรณ เป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมานชินวัตรพร้อมครอบครัว ที่ไปเดินใน สถานที่สาธารณะซึ่งเป็นศูนย์การค้า ภาพเหล่านั้นมันก็ไม่สามารถที่จะลบได้ เพราะฉะนั้นอนาคตจะต้องไล่ล่าย้อนหลังคุณแน่นอน เมื่อวานนี้ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการก็มี บรรดานักเรียน ที่กำลังโตสมองเขาสะอาดบริสุทธิ์ สาเหตุที่เขามากันมากมายแล้วก็กล้าแสดงออกซึ่งความประสงค์ ที่จะเรียกร้องต่อผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของข้าราชการครูอาจารย์ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ภาพที่ปรากฏออกในสื่อโลกโซเชียลในโทรทัศน์มันจึงบ่งบอกว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม หลายคนก็เข้าไปแจมเป่านกหวีดถามว่าคุณเคยเป่าไล่อดีต ภรรยาของนายกรัฐมนตรีใช่ไหม วันนี้ทำไมไม่เอาเมียมา นั่นคือเรื่องหนึ่ง ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับท่านที่เคารพว่ามีคลิปวิดีโอในโลกโซเชียล นางปองอัญชลีไพรีรักษ์ที่ทำตัวเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งผมว่าไม่มีใบผู้จัดรายการแน่นอนเหมือนที่ผมมี ในเนชั่นปากกล้าเป็นสมุนรับใช้ ของเทพของกปปส.นานแล้วพวกนี้ผมรู้จักเขาหมดเลยแล้วก็เคยด่ากันมาแล้วด้วย วันที่มีการรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลุ่มคนเหล่านี้สุเทพเมียเทพ และพวกพ้องก็ใส่ชุดทหารพรานทหารพรางสีเขียว เต้นรำกันใหญ่ดีอกดีใจที่ ประเทศได้มาซึ่งกูเดตา ไอ้พวกนี้จบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหิดลนิด้านะครับท่านที่เคารพยินดีปรีดาที่ได้มีการรัฐประหาร นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มาจากการเลือกตั้งโดยพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธย ของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญตามกติกาที่ถูกต้องที่สุด คำถามก็คือเขาทำเพื่ออะไร แล้วเขาคิดไหมว่าวันนั้นที่เขาทำมันจะถูกประจานถลกหนังหัวในวันนี้และวันข้างหน้าโดยเด็กๆหรือใครก็ตาม ที่เขาออกเข้าใจว่า กูเดต้าทุกวันนี้โลกเขาเรียกฮุนดาแปลว่าไอ้พวกบาบาเรียน ที่ใช้ระบบการปกครองแบบสกปรกป่าเถื่อนไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย แต่พวกนี้มันเรียนมาได้ยังไงปริญญาเอกปริญญาโทไอ้จักห้าใบนี่นะ กลับสนับสนุนยินดีปรีดาต้อนรับการรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกอธิบดีกรมทหารบก40ต่ำกว่าผมอีก41ผม41เห็นไหมครับท่านที่เคารพ คนอย่าคิดว่าจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีจุฬาธรรมศาสตร์นิด้า มหิดลรามคำแหง แล้วจะฉลาดปราดเปรื่อง มันไม่ต่างอะไรกับไอ้คนที่เอาเด็กไปข่มขืนต่อหน้าพระประธาน มันอ้างว่ามันหน้ามืด แล้วก็เพิ่งออกมาจากคุกกลับไปใหม่ มันไม่เกรงกลัวอะไรเพราะคนมันเขาเรียกว่ากมลสันดาน เพราะฉะนั้นโบราณท่านสอนสั่งอะไรไว้นี่ผมจำเสมอ การเมืองไทยวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็หน้าตาเคร่งเครียด แล้วก็พยายามที่จะพูดว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งมันเป็นไบโพล่าและเป็นการโกหกประชาชน <laughs> อย่างที่แบบ ปัญญาอ่อนนะครับท่านดีก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือหัวหน้าฮุนดาเขาเรียกว่า Thai Military Junta of Thailand เป็นโจร barbarian ที่ไม่มีใครจะคบค้าสมาคมด้วย มันไม่ต่างกับไอ้พวกค้ายาเสพติดแล้วร่ำรวยแถวอากาปุลโกหรือโคลัมเบียหรือเกาะเคแมน ไอ้พวกฟอกเงินนี่มันเป็นโจรชั่วนะครับท่านที่เคารพในฐานะที่ผมเลขานุการอนุกรรมาธิการกรรมาธิการการฟอกเงินและยาเสพติด เขาเทียบเคียงกันเลยว่าไอ้พวกอาคาพุลโกไอ้พวกเกาะเคแมนไอ้พวกที่หลบหนีจากประเทศในลาตินอเมริกาหลังจากร่ำรวยจากการ ขายโคเคน ขายยาเสพติด แล้วก็มาหาความสำเริงสำราญในปราสาทราชมณเฑียร สักพักมันก็ถูกยิงตายโดยคนที่ถูกเบี้ยวมา ฉันใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นทหารรัฐประหารนี่ทั่วโลกครับไม่มีประเทศไหนที่ยั่งอยู่ยืนนานหรอก กัดดาฟีแห่งประเทศลิเบียขนาดเขาเป็นคนที่ล้มเจ้าเป็นคนที่ประชาชนสนับสนุนแซ่ซ้องสรรเสริญนะ ว่าเป็นผู้กอบกู้เอกราชให้แก่ประเทศลิเบีย แต่แล้วประธานาธิบดีกัดดาฟีพออยู่นานๆเข้าก็เป็นทรราชตัวใหม่ สุดท้ายตายอย่างหมาข้างท่อระบายน้ำฝนข้างถนนในประเทศลิเบียทริโปลี ซัดดัมฮุเซนก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นี่ผมในฐานะนักรัฐศาสตร์ซึ่งรอบรู้และเชี่ยวชาญชำนาญการก็พยายามที่บรรยายพยายามที่จะพูดไอ้พวกเชียร์ฮุนต้าก็หัวเราะขบขันแล้วก็ชี้หน้าผม ว่ารับจ้างโพสจากไอ้ทักษิณ <laughs> ขี้ข้าทักษิณ ตอนนี้มันคงจะเปลี่ยนใหม่ว่าขี้ข้าธนาธรซึ่งมันบ้าที่สุดแหละ พรรคการเมืองใดก็ตามในประเทศไทยถ้าชนะพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็จะมีข้อหามาเลยมากมาย ล้มเจ้าคอมมิวนิสต์ทุจริต ซื้อเสียง พูดเป็นสารบบที่เด็กเขาจำได้แล้ว หลายท่านถามผมมาว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้ประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไรท่านปลัดมณฑล ในฐานะนักรัฐศาสตร์นักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร ผมต้องตอกย้ำตำแหน่งก่อนนะเดี๋ยวคนไทยมันบอกว่าใครกำลังพูด ไอ้พวกรับจ้างธนาธรหรือเปล่า วันนี้วันพรุ่งนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ากระบวนการนักศึกษาประชาชนและก็ลามไปถึงนักเรียนเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาการ แต่ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ผมต้องยิงกระบาลตายที่ห้องนอนกับเมียแล้ว เพราะว่าต้องตายแน่ๆแล้วก็อับอายไปจะหลอดชาติตระกูล เหมือนที่จอมพลประภาสจารุเสถียรลงมติให้ฆ่าพวกผมในสมัย 14 ตุลา 2516 มันชั่วช้ามากนะครับจอมพลประภาสจารุเสถียรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพ่วงสุวรรณรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสายอุตเจริญและใครต่อใครอีกหลายคน โดยมีนายชวัฒน์สุรภาเป็นเลขานุการที่ประชุมลงมติให้ฆ่านักศึกษารุ่นผมต่ำสุด 2,000 คน แต่ใช้คำว่ายอมเสียนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬาศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาดูมันความใจร้ายของไอ้พวกโคตรชั่วแห่งวงตระกูลเหล่านั้น แต่เพราะข้อมูลที่ถูกบอกโดยสื่อมันถูกปิดบังไว้คนก็จึงรู้บ้างไม่รู้บ้าง วันนี้โลกโซเชียล เปิดหราเลยรายงานการประชุม พวกผมก็กดโพสต์กดแชร์ ให้เห็นชัด ที่พูดนี้ไม่ได้บั่นทอนหรือจะทำให้น้องๆนักศึกษาเยาวชนประชาชนปลดแอกตกใจนะครับแต่ต้องทำใจ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกเป็นคนอำมหิตโหดร้ายเพราะฉะนั้นวันนี้อารมณ์แกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไบโพล่า เมื่อวานนี้แกอารมณ์ดีแกก็ทำพูดเบาๆพออีกวันนึงแกตกใจแกก็พูดแรงๆทวงแบบ มึนๆบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งที่ไหนล่ะ มันไม่มีแถมขาดคุณสมบัติด้วยซ้ำศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยไว้แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ใช่ศาลมาวินิจฉัยก็ย่อมจะเป็นโมฆะ อันนี้ก็ต้องพูดกันให้ซ้ำๆซากๆนายสายันยุติธรรมและลูกสาวมีแนวความคิดที่ขัดแย้งกันเพราะอะไรครับท่านที่เคารพ ก็เพราะว่าลูกสาวของนายสายันยุติธรรมเป็นคนปากใต้ผู้ทองแดงแบบผมเนี่ย เพื่อนๆก็ชี้หน้าว่าอีสลิม คำว่าสลิมนี่มันก็อับอายแล้วว่าเป็นไอ้พวกขวาจัดหรือไอ้พวกเสื้อเหลืองเป่านกหวีดเยี่ยวใส่ป้ายราชสดุดี ป้ายสมเด็จพระสังฆราช ต่อหน้าตำรวจแห่งชาติ มี 400,000 คน ไม่มีใครโดนคดีเลยแถมศาลรัฐธรรมนูญและศาลแพ่งไปให้ทายซะอีกว่าเป็นการชุมนุมชอบ แม้จะเยี่ยวก็ชอบ ทำอย่างนี้ได้อย่างไร มันคือคอนสไปเรซี่เพราะฉะนั้นอนาคตก็ต้องเช็คบิลหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาตุลาการที่ทุจริตต่อเถยกิจ แห่งพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ เหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสาบานไม่ครบนั่นแหละครับท่านดีเคารพมันเป็นบาปมหันต์ที่สุดแล้วก็ไปแอบอ้าง สถาบันโหรองค์พระมหากษัตริย์มารับความผิดดังกล่าวของตนซึ่งขัดหลักชาติกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำคนไม่ได้เรียนหนังสือก็จะไม่เข้าใจหรอกครับจบนายร้อยจบรก็ยิ่งไม่ค่อยเข้าใจใหญ่เพราะพวกนี้คือนกแก้วนกขุนทองท่องอย่างเดียว ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ถ้าถามให้อธิบายในรายละเอียด อธิบายไม่ได้ เปิบข้าวทุกคราวคำจงสูจำเป็นอาจินเหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดให้เป็นคนข้าวนี้นะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชนเบื้องหลังสิทุกทนและขมขื่นจนเขียวขาว ถามหม่อมเจ้าจุลเจิมดิสกุลเงื้อหม่อมเจ้าจุลเจิมนี่นะครับ แกก็ไม่สามารถที่จะตอบได้จุลเจิมอยู่กะลาให้แกอธิบายแกอธิบายไม่ถูกหรอกไอ้หมอเหรียญคาปากมันก็อธิบายไม่ถูกเพราะคนมันไม่เคยคิดถึงบุญคุณของกรรมกรและชาวนา ที่มาร่วมกันสรรสร้างผลิตผลให้ตัวเอง มันอ้างว่าจ้างแล้วไปเถียงกับพวกนี้มันก็อธิบายความไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่เป็นสึนามิ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี่เราคาดการณ์อะไรไม่ได้เลย เพราะเที่ยวนี้ไม่ใช่กรุงเทพมหานครเป็นตัวเปลี่ยนแปลง เที่ยวนี้มันบานสะพรั่งทั่วประเทศ ซึ่งในอดีตการปลุกระดมเขาพูดว่าขอให้ดอกไม้มวลชนจงบานสะพรั่ง วันนี้ดอกไม้เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้บานสะพรั่งขึ้นไปโดยที่ไม่มีใครคาดคิด ศาลายามหิดลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมอหาดใหญ่วิทยาลัยทั่วไปหมดแหละ ตอนนี้ถ้านักศึกษานักเรียนใครไม่ยก3 นิ้ว ไม่ยก3 นิ้วก็จะเชยเป็นสลิ่ม ใครจะก้าวหน้าก็ต้องยก3 นิ้วเห็นไหมครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีบาปมหันต์จะต้องรับกรรมนี้เหมือนที่สมัย คนอิตาเลียน จู่ๆวันดีคืนร้ายเบนิโต มุสโสลินีไม่คิดไปเลยว่าตัวเองจะได้รับความเกลียดชังจากคนอิตาลีหรือชาวอิตาเลียนขนาดนี้ แกก็ยังปากแข็งคล้ายๆชาวเชสกูแห่งโรมาเนีย จู่ๆประชาชนชี้ว่าจับมันแขวนคอ ทั้งมุสโสลินีและชาวเชสกูมีชะตากรรมเช่นเดียวกัน นี่คือสึนามิ ปวงชนชาวไทย เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกุลก็รู้ว่าแมวมา นายหนูรู้ว่าแมวกำลังจะมาเพราะฉะนั้นตัวเองก็เตรียมรับไว้ก่อน ชั่วนาตาปีไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญไม่เคยคิดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญสกปรกนรกธาตุของมีชัยฤชุพันธ์ เมื่อวานนี้ก็บอกว่าจะแก้แล้ว ชั่วนาตาปีภูมิใจไทยไม่เคยพูดถึงเรื่องการคุกคามอุ้มฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ โบกปูนทิ้งแม่น้ำ สาใจกัน อุ้มลักเยาวชนใครๆก็รู้ที่หายไปจากจอ YouTube มันเป็นสกปรกโหดเหี้ยมอำมหิต นั่นคือบาปกรรม และวันที่เขาจะรับข้างหน้า มันไม่แตกต่างอะไรกันเลยกับสถานการณ์ในอิตาลียุคเบนิโต มุสโสลินีไม่แตกต่างอะไรกันเลยกับสถานการณ์ในโรมาเนียยุคเชาเชสกู วันนี้กำลังจะคลอยเคลื่อน เดินทาง เป็นแสงที่ถูกประกายจากฟากฟ้าหน้าผากาศมาสู่ กรุงรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์สถานวิมาน มันห้ามไม่ได้แล้ว กรรมย่อมสนองกรรม สวัสดีครับ